สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะยอดพันอึดนะคะ ได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันเลยค่ะสำหรับรถยนต์ปี 2000 คันนี้นะคะ ISUZU Dragon ค่ะ รถยนต์ปี 2000 รถบ้านๆนะคะ สภาพสวยๆค่ะ อึดถึกทนใช้งานได้ดีจริงค่ะ Dragon eye 2.8 turbo นะคะ ปี 2000 คันนี้ทางด้านผู้ขายต้องการขายในราคาตัดสดเลยค่ะ 96,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์แน่นๆ เกียร์ดี เฟืองท้ายดี คัสซีดีค่ะ วิ่งทางไกลได้สบายเลยนะคะ ภายในสภาพแบบนี้เลยค่ะทุกท่าน เดิมจากโรงงานมาเลยนะคะ สภาพเดิมๆค่ะ ไม่มีแตกหักนะคะ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ พวงมาลัยเป็น power นะคะ โครงสร้างสวยค่ะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำสภาพสีเรียบร้อยดีทั้งคันค่ะ รถได้สภาพแบบเดิมสวยมากเลยนะคะ เอกสารมีครบค่ะทุกท่านภาษีปี 68 ท่านใดที่สนใจคันนี้เข้าไปดูรถกันก่อนได้ค่ะทุกท่านอยู่แถว ถนนกาญจนาซอยสวนผักเดอะเบส5นะคะ สอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถโทรคุยผู้ขายค่ะตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายล่วงหน้าและควรเดินทางไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรง แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ